สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เลิกงานแล้วปวดจานหิดแล้วโซกาม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตัวกล้ามเนี่ยหนึ่งขึ้นก็ไผ่แผนกขึ้นก็ไผ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อย
ขึ้นเบิดมือมือนี้
ขึ้นตากแดดเบิดมือมื้อนี้ เปียกเบิด ก่อนสิโชว์กับมันเปียก
ขึ้นเบิดมือขึ้นเบิดเว้น
และสิได้ โดย สิได้ไปแปลงรถมอเตอร์ไซค์ก่อนรถมอเตอร์ไซค์ยางแบน
มาไปไป
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน
เจ้าสิเมื่อซอยกลางบ่
หมาเห่า
หอนแห้งนี่แหละ <coughs> มาแต่โรงเรียนเหรอลูก อันนี้อาบน้ำหรือว่าเหือ หืม อาบน้ำหรือเหือ ขึ้นมาแต่เหตุบาดกับพอดีสาวนกสาวเขากับมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ เพิ่นก็ได้หับข่าวดีอีกแล้วเนาะพี่น้อง ข่าวดีทางเอ่ยอัมพรเนาะ เอ่ยอัมพรทางเยอรมันพี่น้อง เพิ่นก็โอนเงินมา มีงบประมาณอยู่1,100เนาะ1,000 บาทพี่น้อง1,000 บาทแล้วเพิ่นก็ให้ซื้ออุปกรณ์เครื่องใส่ ให้สาวนกสาวเขา ก็เลิกงานมาพร้อมกันนี่แหละเพิ่นมาถ่ายอยู่เฮือนก่อน สบายดี
สบายดีพี่น้อง โอ้
ว่าดิสมเจ้าบ่ได้มาเลยเนาะ
บ่
หากันมามื้อนี้
โดย
ว่านี่พากันไปใส่
เป็นโคก
พากันขึ้นโคก
จ้า
ไปหาขี้ซี่อีกแหละ
<laughs>
ได้จักโลวานนี่
ได้สาม
โอ้3 โล
โดย
เคยเถา
ดีเนาะ
ป้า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 อยู่
บอสอยู่น้ำกันกับห้อง เออ โอ้มากับตันสบายดี
สบายดีพี่น้อง
มากับตันกับจอยทั้งจอยทั้งดำพี่น้องเลย ไปซักยาวิตามินเนี่ยเด้อฮัม
ข้าวบ่แซ่บ
ไปซักยาวิตามินเนี่ย บอสสบายดี บอสสบายดี บอสเอ้ย สบายดี
สบายดี
เฮ้ย นี่นี่นี่ เฮ้ยว้าย เว้ย อิหยังบางซ้ายสีขาดแล้วดึงไปดึงมาอยู่ เคยเถ่าเหตุงานเมื่อนี้ฮะกระปูกระเบื้องได้แถวหนึ่งแถวหนึ่งนี่ได้จักแก๊สเลย
แก้วหนึ่งเด็ดแก๊สจังหวะ
นี่นะนี่
นับมึงดู
2 4 6 8 10 12 14 16 18
อะไรลื
ฮักก็ได้3แก๊ส 3 6 18
ตายคูณสองหนึ่ง
แล้วเจ้าคือเปลืองปูนเด้อเฮ้ย
ได้ 18แล้วอ้าว
มันหนาเลย
ใส่สามรถเข็นพุ่นใช่น่ะ เห็นบ่
เปลืองปูนอะไร
เขียวเขียวอยู่ปูนน่ะ
ข่อยกำหนดมานี่40ลังนี่10สอบ
ใส่สามรถเข็นยังได้
สิพอเฮ็ดกัน อัน
สอง
3แก๊สต่อสอบ
รถเข็นครึ่ง
ว่าถ้า3แก๊สต่อสอบนี่มัน10สอบมันก็สิบ่พอแล้ว
ใส่สามรถเข็นนั่น
มันต้อง4แก๊สต่อสอบเฮ้ย มาจาก10
หัวมันหนาโพด
4 40 เป็น40 10 สอบก็ให้มันได้ 40กล่อง
ว่าสิลดลงให้นะ คุณน่ะข้างท้องฟ้าน่ะมันสูงเด้ พื้นมันสูงขึ้น นั่นน่ะได้แม่หน่อยเดียวเห็นบ่น่ะ บอกแล้ว ได้เห็นมา
ขณะมือใหม่หัดทำมือใหม่หัดทำเลย
พื้นมันเอียง
เออเหม็นความบางห้ามบ่จักใส่
เขาปั๊บหนาบ่ได้
อัน ปูนเข้มไรกับเปลือง
มันบ่ได้ใส่ปูนกาว เลยลด
เจ้าคือบ่เอามาผสมน้ำปูนกาวให้มันจับ
โอ้ยสิไปใส่เปลืองไง ใส่แต่ปูนอันนี้ก็พอเลย
เอามาเข้าเรื่องเลยมื้อนี้นะ มีเอื้อยอัมพรทางเยอรมันเนาะซื้อพัดลมให้สุกเจ้าคนละเครื่อง โอ้ย บ่ได้นอนพัดลมซะบ่
โอ้ย
บ่มี ป้าบ่มีพัดลม
ในอยู่แบบนั้นแหละ
ถ้าได้ปีแหละหรือว่ามันหักกะเพ
บ่มี
ตั้งแต่ไฟฟ้าค่ะว่าท่านมีพัดลมพอเครื่องติ
มีเครื่องหนึ่งเขาเอาให้หักเพื่อที่หมุนได้น่ะเป็นเครื่องชั่วโมงยังบ่ปินหมุนเอา แล้วมันละตายแหละ
แต่ว่าเอื้อยก็ซื้อพัดลมน้อยให้ได้
โดย
พัดลมน้อยนี่ก็มูลค่ามันก็สองเครื่องละ800เนาะ800แต่ว่า ทางข้าวสารให้เศร้าเขาน่ะโตของป่านะมันแตก เดี๋ยวป่าเขาเมืองสิซื้อมาให้น้ำลัง
โดย
เพราะว่าต้นนั้นมันน้อยเนาะ ออกไปเบิ่งห้านแม่ใหญ่เคี้ยวนะทางสำของเอื้อยนะแต่ว่ามันกลางงูแล้วมันแพงมัน300ป้าก็เลยบ่เอาเพราะว่า งบเพิ่นให้มามันก็ มันสิบ่พอหั้นนะอีกอย่างหนึ่งเขาก็ มันราคาสำนักก็โอเคเนาะ150
ขอบคุณคุณแม่ละคุณแม่อำพรเด้อที่ซื้อพัดลมให้แล้วก็ซื้อทั้งเขาให้พร้อมเนาะ
โดย
ขอบคุณหลายขอให้แม่ร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญเด้อคุณแม่ขอให้บุญรักษา
ขอบคุณหลายๆเด้อซื้อพัดลมให้
<laughs> สนุกเขินวะ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ไปอันไปย่อมาดูเด้นะป้าอันแพ็คไว้นะเด้ ไปย่อคนเดียวก็ได้
เออ
อันมีสองสีนะคะนะมีสีเขียวกับสีน้ำเงิน ไปปั่นกันเองเด้อไผสิเอาสีใดกันเลย
ลมพัดแล้วมาแรงเย็นแล้วมาแรง
<laughs>
บ่ได้ยากแกก็พอแล้ว
มีแล้วบ่ปลั๊กไฟนะมีแล้วบ่
ยัง
หาซื้อใส่ปลั๊กไฟกันเลย
เลย
ตัวนี้สีน้ำเงิน มีสีเขียวกับสีน้ำเงิน
สองอันบ่อยู่นี่เนี่ย
เออ ลังหนึ่งมีสองอัน เมื่อปั่นกันคนละอัน
โดย
เอานั่งนั่งนั่งเอ็กซันดู เอาพัดลมอยู่กลางติล่ะเออ เบิง ยกโป้มือนำเยี่ยม อ้าว ได้นอนเย็นแล้วอันนี้
นอนเย็นแล้วมาแรง
สิบ
อันนั้นบางเที่ยงคืนยังบ่ได้พากันเข้านอนพากันผัดพัดลมซะก่อนมันมีตัวเดียวพัดลมจันเสียงรถ มีตัวเดียว
หากันมีตัวเดียวอีพอเอาขึ้นเทิง
พากันเปิดใส่กันอยู่หันซะก่อนมันฮ้อน
โพดโพเนาะโพดโพความจนนี่เป็นคัน
ตะกี้นั่นนอน
ฟังฟัง คันมันเป็นตอนนี่พ่ออยากเตะมันถิ่มเนาะความจนนี่มันโพดมันโพเด้
ตะกี้น่ะนอนไม้นะใครแน่
ยามมันฮ้อนนะห่วยเว้าหายดึงฮื้อเสือขึ้นแล้ว
นอนไม้น่ะเปิดหน้าต่างออกหมด <laughs> ก็นอนกันโลด
มันน่ะกระเพื่อง
นอนแบบนั้นแหละตะกี้นะ อยู่ได้บ่ได้บ่จักเหือแตกเหือแต้นกันอยู่แล้วเที่ยวลงมาอาบน้ำเอาตะกี้นะแต่นอนนั่นเฮือนไม้นะ
อืม โพดโพเนาะ
เฮาได้เปิดหน้าต่างหลายเด้มันก็เย็นแน่
ของป่าเนี่ยก็มีแต่ไผ่ไหม <laughs> พัดลมนะซื้ออันละ500ปีเดียวไผ่ไหม <laughs> เป็นยังมาจากไผ่ไหมมันเปิดลาย
เปิดตลอด
เออ อัน ตัวที่สองนะก็ไผ่ไหมแต่ว่าตัวอันซื้อฮาตาลิตัว อันผัดครบวงจรน่ะเด้360องศา ครบหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวนี้มันสิบ่หมุนแล้ว โอ้ยเปลือง
เขาเอาให้อันหนึ่งอันพัดลมห้างกันแล้วเขาถิ่มเลยแล้วเขามาแปลงให้มาหาก่อนที่เปิดนะ นั่งอยู่แล้วเบิ่งโทรทัศน์ไปนำหมุนไปนำกันบ่หมุนบ่บนบ่ไปเด้หมุนจนมันหมอนบ่ได้จะไปเปิดไฟแหละมันกับหมุนชอยมันอยู่แล้วอายุไว
อืม แต่มาเทียบอันคนหัวมือกับคนโบราณนี่ตะกี้ข้าวห่อนบ่มีพัดลมก็ยังอยู่ได้เนาะ
ไว บ่อยู่ได้ได้ป้าแบบเฮาบ่ค่อยใช้แล้วก็อยู่ได้แต่ถ้าเฮาค่อยใช้แล้วขาดนี่มันสิออกฮ้อนออกร้นนะ
เนาะ เป็นเฮาเคยใส่มันแบบว่า
ถ้าเฮาบ่ค่อยใช้เฮาอยู่แบบธรรมชาติไปแล้วมันก็
เทคโนโลยีมาเทคโนโลยีมาเฮาแลดนำเทคโนโลยีเด้อเด้บัดพ่อขาดแล้วเฮาก็ หงุดหงิดหมุนมัด
แต่กี้จุ่มเฮาบ่มีจักดีแห่งคักแล้วอยู่แบบนั้นแหละฮ้อนก็เปิด
อืม
เฮาบ่ได้เปิดพัดลมจ้าเถื่อ
หน้าต่างเอา บ่ได้ตุ้มพรมก็คือว่านอนได้
อืมนอนอยู่เทิงบ่เลยเปิดพัดลมนะ
เฮานอนข้างล่าง
ป้าเขานอนอยู่เทิงยังเพราะว่า เปิดเอาอากาศ ตัวอยู่ลุ่มนี่ที่บ่ไหว
มาฮ้อนเฮากับ หมวย
เกือบกัน
เกลือเอากระเบื้องและเกลือมันเย็นเลย
พากันย่างมาหรือขี่รถมานี่
อย่าง
ย่างก็เปลี่ยนกันถือมันบ่เลยนัก
โดย
ลองถือมึงดูฮะ ไปเมื่อ
โอ้ยเบาๆอยู่
เบาๆเฮ้ย
เออเบาแต่ก็ยังหิว โลด
ขอบใจเด้อป้าแพง
ขอบคุณหลายๆเด้อแพงเอ้ย
ขอบใจเด้อที่เป็นสะพานบุญให้
โดย
ขอบคุณลำรวยเด้อ
ไปเมื่อนอนเย็น
นอนมาแรงเย็นแล้วมาแรง
วายจัดหนักให้เลย
ไปครับเป็นคนถือเองเขา
เอ
เปลี่ยนกัน
ไปได้ป้าเมื่อป้าได้เฮ้ย
บัดอัน
เพิ่นลืม เพิ่นปืนแห้ง้เพิ่นได้แล้วเพิ่นลืม
เอ ยได้พัดลมเนี่ยทีมกรุ๊ปทีมหมวกเนาะเฮ้ย
เกิบเขาว่าเกิบนะ
เกิบอะแน่ลืมเลยได้ลุงเกิบ
ลืมพัดเกิบซะบ่
ได้พัดลมเกิบให้ลุงใส่มือนะ
โอ้ยมามือหนาจังเอาตี มือบ่ได้ถือหยัง
ว้าย
ได้พัดลม
กะ
เอาแมลงที่ไปยังเขียดปะ
มันคือเป็นเกิบคนละข้าง
แมลงที่ไปยังเขียดก็เลยลืมมาเลย
วันชิ้นก็ไปเยื่องบ่เดียวนี่
วัดชิ้นยังหมดเนี่ย
วันชิ้น8ได้ไหม
ยักแหละ
วันพระก็พากันยุติ
จ้า เอามาเมียน
เราสมบัติ
เมื่อก็เด้อ
ลุงก็จะแม่นว่าอุ่นเนาะ
ตามเบยตามเบยตามเบยขอบใจได้หลายป้า
โดย อันนี้ก็เป็นน้ำใจจากเอื้อมพรนะพี่น้อง โอ้เมื่อเลย ย่างผู้แล้วผู้ภาคหวย ว่านอนห่อนว่าจ้ะ โอ้เนาะพี่น้อง เคยมีแล้วมันบ่มีก็อยู่บ่ได้เป็นความสะเขาว่าและคัดว่าบ่มีเลยก็อยู่ได้แล้วอะ เอาบางห้ามเพิ่งบ่ได้สิเมื่อ
อันนั้นมีเลยอยู่ยาก
บางห้าม บ่ได้เมื่อบ่มื้อนี้
มีรถไหมยางเมื่อ ใกล้ๆนี่
สายแจกขาดทีแล้วสายแจก
ป้าป้าหมักอยู่สีนี่นะป้าป้า
ป้าว่ามัน เขาสั่งอะไรบุ
มันดำโหดวะ
มันคือ มันไอ้นี่มันต้องอยู่ในที่โล่งแจ้ง อันนี้ขนาดแจ้งปานนี้ยังไงน่ะ เขาเท่าเสาอยู่ มันต้องแบบติดแถวอันนะ แถวหน้าบ้านแถว
บอสอย่าให้อย่าให้ บ่มันเป็นมันอยากสีถึบโพดบ่เฮ้ย
มันจะออกถึกๆเอาอ่ะ
ถึบก็ได้เมียหมัก ยังได้สะ
นั่นเลย
ก็คือบ่าวกัปตันน่ะแล้วดำอยู่แม่ลิงยังหมัก ดำ
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
อ้าวอันนี้ก็ค่อยหมักดำก็ค่อยหมักเนาะนี่นะเลยมันก็บ่ได้ดำบันไดนะพี่น้องมันออกสีเทา สีเทาอมสีข้ามจากแนวใดว่าสีผ้า มันก็อมหลายสีอยู่เด้
เทา เทาอ่อนเทาเข้ม แล้วก็น้ำตาลนี่นะเขาเรียก เทาอ่อนเทาเข้มน้ำตาลนี่สีมันนะ มีเท่านั้น มีดอกฟ้าเฟื่อนะ ฟ้าสีเทาฟ้าสี
สีเทา สีดำ สีดำสีเทาสีขาวสีขาวกับบ่แม่นสีเทานั่นแหละ
สีเทา
เพิ่นอยากลงเอาลงแน่ลงแน่
แน่
กินยังอ่ะนะ
แน่อยากกินแน่
<laughs> กินยังน้ำอ้ายนะกินแน่กินแน่
ขนมปัง
เบิ่งไอ้กับน้องบอสนี่ไผหล่อเบิ่ง
มารอบนี้
ตาคล้ายๆกันอยู่นะพี่น้องไอ้กับน้องเพิ่น ถ้าแม่นเกิดทันกันหัวยัดไปนำกันอยู่นี่
ผมยาวแห้งนะปุดสิปุดสิ
โอ้ ท้าวบอส สบายดีท้าวบอส ทุ ทุ อ่ะวัน วันนับให้ฟังดูวัน
กินแล้วอารมณ์ดีป่ะ
นับนับวัน ให้นับกับบ่นับ วัน two two three
แซ่บป่ะ เออ
โอ้ยเด็กหน่อยเอ้ยหมักแห้งแล้วกับขนม สาวแพงก็จะขอปิดคลิปกับพี่น้องพบพ่อกับคลิปหน้าสบายดีสบายดี
สบายดี